ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกันยายพลสินึ่งกอยสู่กินครับมื้อนี้
นึ่งกอยสู่กินเด้มื้อนี้
ยายพลอยู่บ้านครับ
บ่ไปท่ง
บ่ไปนอนท่งครับ นึ่งกอยใส่บักอึใส่บักพร้าวครับ ล้างให้สะอาดสะอาดครับ ปีนี้คลิปก้นกอยมีคลิปเดียวนึง
คร้านเอา
<laughs> เมื่อยเนาะ ถึงมันอันฝนมันมาถิ่มช่วงพร้อมครับ มันบ่เป็นตาเอานะ บ่คือซุปี ซุปีฝนดีนะแม่ จั่งเป็นตามัน พู้นนะ เต็มถาดแล้วครับ นะ
อ่ะ เอาไปใส่เลย
เต็มถาดซึ่งแล้วครับ เหลืองงาม
กินเบิดบ่บุนี่
กอยเหลืองงามดีเลยครับนี่ เดี๋ยวมื้อนี้สิซุปเห็ดครับ ยายพลซุปเที่ยวก่อนนี่เค็มครับ มื้อนี้สิเป็นพ่อครัวเอง ซุปเห็ดกระด้าง ยามนั้นเราก็ขูดพร้าวใส่มาครับ
ปรุงออกมาแล้วก็เอาน้ำตาลส่งขูดบักพร้าวลงส่ง
คือจั่งปีกายนะครับ ปีว่าได้คลิปกินอันนั้นอยู่เด้ครับ
นึ่งสู่พี่น้องกินได้นี่
ว่าได้คลิปกินนึ่งกอยเด้ปีนี้ เพิ่นถามหาหลายอยู่ เออ อันคลิปอันปีกายนะ ตอนเรากินน่ะ นั่งกินกับบักนาคนะ คนเบิ่งหลายๆ แล้วเห็นแต่บักนาคนั่งข้างคำแต่แกอยู่
รสชาติมันเนาะ
คนหัวแต่มาเริ่มเบิ่งอันตอนนั้นขุดหัวกอยไว้ เราไปเริ่มเห็นอันคลิปอันเฮานั่งกินกับบักนาคนะ
กินโลด
พูดกิน
ซีมซีม
ไปเฮ็ดกินแล้วเนาะ
ซอยจังซี่เนาะ
ซอยแล้วก็ซอยโลด แซ่บคือเก่าล่ะ เห็ดอ่อนๆ อยู่เนาะ
มันนอนตากแอร์
สลัดเป็นหยังม่อนน้อย เต็มหม้อครับ
กินนำกันเด้อมื้อนี้ นึ่งกอยหลาย
มากินนึ่งกอยยายพลนะครับ ค่ำแล้วครับ
นึ่งกอยอยู่บ้าน
เพิ่นด่าเอิ้นแม่มากินอยู่เนาะ เพิ่นด่าเอิ้นแดงมากิน ยายพลเอิ้นมากินนึ่งกอยเด้อ ว่าจั่งซี้ <laughs> กินอยู่สามบ้านนะครับ
นี่นึ่งสู่พี่น้องกินเนาะ
ว้าว <laughs> บ่มา กินอยู่สามบ้านนั่นแหละครับ รุ่นนี้
นึ่งหน่อยๆ เด้ มันได้หลายเนาะ
มันไข่ขึ้นนี่นะครับ นี่ซุปเห็ดผมมึงยานี่
เอาน้ำตาลที่จอหน่อยจอสิบอยู่
โอ้
ใส่ละลายเบาหวานสิขึ้น
แพนด้าห้วยห้วยห้วยอันนี้ ฝุ่นยังเต็มปากเลย
นะคน
ได้ครับ
ต้องกินทั้งหัว
กินไปพร้อมห้วยพร้อม
ไม่เบิดเลยบ่
เบิดเลย
มากินหนึ่งกอยนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เธอ หนึ่งมักหลายหนึ่งลำได้หน่อยๆมันบ่แม่นตัวนี้เนาะ เอาละเบิดและบ่
ไม่ละ อยากกินเบิดอะ ยำ
โอ้ตอนมันไง
โอ้เราพอพอ พออีหลา
แถมตอนมันใหญ่เลยครับ
อีหลากินบ่เบิดแล้วนี่
อยากกินอัน
เอาแบ่งสู่แพนด้ากินพร้อม นะครับ
บ่มีไผกิน
เด้อเดมือเข้ามาเด้อกินหนึ่งกอยนะมีไอ้พ่นเด้อ <laughs> พี่น้องก็ได้
เดี๋ยวมากินไม่ใช่คนนะครับ
แม่ กอยหนึ่งกอยหลายว่าสั่นมื้อนี้ มันเหนียวแล้วเนาะกอยเนาะมันละอันนั้น แซ่บอยู่
ไปซิมมึงกันเนาะ
แซ่บ
ไปขอบคุณหลายๆเลยกินข้าวได้ครับวันนี้คลิปนี้บ่เฮ็ดหยังหลายครับหนึ่งกอยอย่างเดียวครับครัวแซ่บ MADAMKOB มื้อนี้ครับครัวแซ่บปลาแดกแซ่บอะไร
มาเออ
ครัวแซ่บครับ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับแพนด้าออกกล้องมาดูเด้อปิดเทอมมื้อนี้เพิ่นถามหาได้นี่
บ๊ายบาย
สวัสดีจ้าครับ สวัสดีครับ